Be the best version of yourself with Grassy.
Box Set พิรามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิรามิส Official
คุณหญิงปิ่นคงไม่คิดว่าท่านหญิงอนินททรงปรารถนาคุณหญิงจริงๆหรอกเพคะ คงคิดว่าตรัสเล่นๆมากกว่า
ปริกว่าคุณปิ่นจะตกใจไหมที่เราพูดไปแบบนั้น
มิทราบได้เพคะ แต่หากมีคนมาบอกว่าปรารถนาปริก ปริกก็มองว่าเพี้ยน
ปริก
ขอประทานอภัยเพคะท่านหญิง ท่านหญิงก็รุกแรงเกินไป มาวันแรกก็จู่โจมเป้าหมายถึงเพียงนี้
เรามีเวลาไม่มากนัก อยากทำอันใดก็ต้องรีบทำปริก
เพคะ
มานั่งนี้สิ
เพคะ
เราซื้อมาฝาก หากชอบก็เติมได้นะ
อืมเอาขนมมาซื้อปริกเรื่องนี้คุณปิ่นอยากรู้อะไรเหรอเพคะ
ฉลาด ฉลาดเหมือนใครกัน
อืมฉลาดเหมือนท่านหญิงอนินไงเพคะ
เช่นนั้นบอกเราทีเถิด ว่าเหล่ามดแดงที่คอยแฝงพวงมะม่วงมีใครบ้าง
เพียบเลยเพคะ
คุณปิ่น นี่น้ำกับขนมที่คุณปิ่นชอบ
มีคุณธนิตเพื่อนสนิทที่ปริกปลายหางตามองก็รู้ว่าหลงรักคุณหญิงหัวปักหัวปั๊มแต่ไม่กล้าบอกและคุณปิ่นไม่รู้ตัว
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อสินะ
เพคะแต่ยังไม่หมดนะเพคะ
หึ
คนที่สองเจ้าสัวน้อยพี่ชายคุณสุนีเพื่อนสนิทคุณปิ่นอย่างคุณกวินคนนี้คอยเที่ยวรับเที่ยวส่งคุณหญิงปิ่นแต่กลับไม่กล้าเข้ามาทักทายท่านหญิงปัดสักครั้งสักคราเพคะไหนจะชายหนุ่มที่มหาวิทยาลัยอีกบานเบอะเพคะปริกทราบเพราะคอยเงี่ยหูฟังคุณสุนีเพื่อนคุณหญิงสนทนากันตอนที่มานั่งอ่านตำราที่ตำหนักเพคะ
ขอบคุณนะคะ
และสุดท้ายศัตรูอันดับหนึ่ง
แถวธนาบัตร
หม่อมราชวงศ์เกื้อเกียรติการเกื้อ
ผ้าสีเขียวผืนนี้เนี่ยย้อมมาจากว่านแก่ครับ
ข้าหลวงคนสนิทของท่านชายอานนท์ลูกของท่านชายก่อเกียรติ
ลักษณะการทอเนี่ยเป็นการทอแบบดิ้นทอ
สหายรักของท่านหญิงปัดนะเพคะ
ช่างที่ทอได้แบบนี้เนี่ยปัจจุบันหายากมากเลยครับท่าน
คุณเกื้อนั้นเน้นเข้าหาทางผู้ใหญ่ เด่นนักด้านนึกจะเข้านอกออกในเมื่อไหร่ก็ได้
อ้าวมาพอดีเลย
ด้วยเธอมีสารพัดข้ออ้างให้เข้าหาคุณหญิง
คุณปิ่นนั้นโซฮอตนัก
โซฮอต นั่นหมายความว่า เนื้อหอมใช่หรือไม่เพคะ
ปริกฉลาดนัก
เรื่องฉลาดหัวไวปริกมิอาจปฏิเสธได้จริงๆเพคะ
เกื้อเกียรติเนี่ยแหละ ที่ทำให้เรานอนไม่หลับหลายวันหลายคืน
ก็น่ากังวลนะเพคะ เพราะคุณเกื้อนั้นชาติตระกูลสูงส่ง หน้าตาหล่อเหลา สง่างาม พูดจาไพเราะอ่อนหวานคะขาทุกคำ ฉลาดพูด ฉลาดสนทนาเหลือเกินเพคะท่านหญิง
ปริกนี่พวกใครกัน
เป็นพวกท่านหญิงอนินท์สิเพคะ
เช่นนั้นตอบเราที คุณชายกับท่านหญิง พระยศใดสูงศักดิ์กว่า
ท่านหญิงเพคะ
และเรียกว่าคุณเกื้อสูงกว่าเราได้หรือไม่
ไม่ได้เพคะ
คุณเกื้อกับเราใครงามกว่ากัน
โอ้ย ตั้งแต่ปริกเกิดมา ปริกยังไม่เคยเห็นใครงามเท่าท่านหญิงอนิลเลยเพคะ
อย่าชมคุณเกื้อให้เราได้ยินอีก
เพคะ
ไปเมืองนอกครานี้ ต้องห่างจากคุณปิ่น ทำให้เราได้รู้ใจตัวเองแน่ชัด ว่าเรารู้สึกยังไงกับคุณปิ่น แต่เราไม่รู้ว่าคุณปิ่นนั้นรู้สึกยังไงกับเรา
นั่นสิเพคะ คุณปิ่นคิดอันใดอยู่ แลดูยากนัก
เห็นทีเราต้องหาทางใกล้ชิดคุณปิ่น ทำคะแนนบ้างแล้ว สำหรับเราแล้ว มากกว่าความคิดถึง นั้นคือความปรารถนา ความปรารถนา ความปรารถนา
หญิงปิ่นอยู่นี่เองหรือ เป็นอะไรหรือ
เปล่าเพคะ ท่านอามีอะไรหรือไม่เพคะ
ช่วงนี้หญิงปิ่นไม่ต้องช่วยงานที่ตำหนักบัวแล้วนะ อามีเรื่องอยากไหว้วานให้หญิงปิ่นช่วย
เรื่องอันใดคะ
หลานไปอยู่เมืองนอกเสียนาน คิดถึงรสมือท่านอาเป็นที่สุด
งั้นอาจจะทำให้ท่านหญิงเสวยทุกวันเลยดีหรือไม่
มิได้เพคะ หากท่านอาปัดต้องทำอาหารให้หลานกินทุกวัน ก็เกรงใจนัก จะเป็นอะไรหรือไม่ ถ้าให้คุณหญิงปิ่นมาทำอาหารให้หลานทานทุกวัน รสมือคุณปิ่นใกล้เคียงท่านอานัก
ได้สิ อาตั้งใจอยู่แล้วว่าช่วงที่ท่านหญิงประทับอยู่ตำหนักสนนั้น คงต้องไหว้วานให้หญิงปิ่นช่วยดูแลความเป็นอยู่หลายอย่างให้ท่านหญิง
เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา
อาเลยอยากให้หญิงปิ่นช่วย หากท่านหญิงอนินขาดเหลืออะไรต้องการอะไร ช่วยจัดการให้ที โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ยังไงอาฝากหญิงปิ่นช่วยดูให้หน่อยนะ
เอ่อ ต้องเป็นหญิงด้วยหรือเพคะ
ใช่ อาเห็นว่าหญิงปิ่นสนิทกับท่านหญิงอนินมากที่สุดไม่ใช่หรือ หรือหญิงปิ่นไม่อยากทำ
เอ่อ
มีอะไรหรือ กังวลอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเพคะ
อุ้ยท่านหญิงทรงเจ้าเล่ห์อุ๊ยทรงพระปรีชายิ่งนัก ใช้พระอำนาจได้ถูกที่ถูกทางเหลือเกินเพคะ
หลังจากนี้เราก็จะได้เจอคุณปิ่นทุกเช้าค่ำ เราจะทำให้คุณปิ่นหลงเสน่ห์เราให้ได้
เพคะ มาแล้วเพคะ
คุณปิ่นเล่า
อยู่ในครัวเพคะ
เหตุใดคุณปิ่นถึงไม่มาเอง
หรือว่าคุณหญิงปิ่น จะหลบหน้าท่านหญิงเพคะ
ท่านหญิงไม่โปรดหรือ หรือรสชาติสู้ที่เคยเสวยที่นู่นไม่ได้
ท่านหญิงทรงตรัสว่า รสชาตินั้นใช้ได้ เพียงแต่เราเบื่ออาหารฝรั่งเหลือเกิน
เช่นนั้นจะเสวยอะไร
ท่านหญิงทรงตรัสว่า ให้คุณปิ่นมาถามเอง
หญิงมาแล้วเพคะ
คุณปิ่นหลบหน้าเราหรือ
เปล่านะคะ อนิลโปรดเสวยสิ่งใดเพคะ
คุณปิ่น
คะ
ไม่ใช่ เราจะถามว่า คุณปิ่นไม่ได้โกรธ หรือหลบหน้าเราแน่ใช่ไหม
เพคะ
หากเป็นเช่นนั้น ทำไมคุณปิ่นไม่มาดูแลเราอย่างใกล้ชิด ไม่นำอาหารมาให้เราด้วยตนเอง ไม่มาอยู่เป็นเพื่อน คุณปิ่นก็รู้ว่าเราเหงา
หากเป็นประสงค์ของอนิล หญิงก็จะทำตามเพคะ แต่อนิลตอบหญิงได้หรือยังเพคะ ว่าโปรดเสวยสิ่งใด หญิงจะได้เตรียมของถูก
อยากทานข้าวต้มทรงเครื่อง โรยกระเทียมเจียวผักชีเยอะ
อนิลโปรดเสวยข้าวต้มกุ้ง หมู ปลา หรือไก่คะ
ๆ กุ้งค่ะ
ค่ะ
ขอสองชามนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มกุ้งทรงเครื่อง โรยกระเทียมเจียวผักชีเยอะๆ
อืม รสมือคุณปิ่นอร่อยถูกปากเรานัก เดี๋ยวก่อน นั่งด้วยกันสิ เราอุตส่าห์ทำมาเผื่อ คุณปิ่นชอบกินข้าวต้มกุ้งไม่ใช่หรือ
อนินอยากเอาใจหญิง เลยให้หญิงทำอาหารที่หญิงชอบหรือคะ
มั้งคะ
อนินเสวยเถิดค่ะ หญิงต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อ ขอตัวนะเพคะ
เดี๋ยวก่อน แล้วเครื่องว่างตอนบ่ายของเราล่ะ
อนินโปรดเสวยสิ่งใดคะ หญิงจะได้เตรียมไว้ให้
แป้งสิบไส้ปลา ฝีมือคุณปิ่น
โปรดเสวยนึ่งหรือทอดคะ
ขอเป็น นึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะ แป้งสิบไส้ปลา หญิงทำเองกับมือเพคะ
ทำเองกับมือ ก็ป้อนด้วยสิคะ
คะ
มือเราต้องพลิกตำรา ไม่ว่างเอาเสียเลย
ถือยศถือศักดิ์เหลือเกินนะคะอนิน นิ้วหญิงนะคะ
แป้งสิบชิ้นนี้หวานนัก ขออีกคำได้ไหมคะ
ท่านเอาว่าอย่างไรนะเพคะ ท่านหญิงอยากส่งน้ำ อยากขัดพระราชวีหรือเพคะ
อย่าค่ะอนิน
The Loyal Pin Merchandise มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Loyal Pin